ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้มาบ่อเดิมครับบ่อเดิมที่เดิมแต่บ่อใหม่เออพูดผิดครับที่เดิมแต่บ่อใหม่นะครับวันก่อนผมก็มา มาบ่อข้างๆกันนี่แหละครับ อยู่ที่บ้านคาบใต้ตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ แต่บ่อนี้ บ่อนี้จะราคาสูงนิดนึงครับอ่าก็ตอนนี้รวม
หน้ารถในหมู
แล้วได้ได้สามสิบคนนะครับ ตกไปคนละสองพันแปดพี่น้องนี่ ก็ยืนฝั่งกันเลยครับยืนฝั่งไม่มีกลางนะครับผมเดี๋ยว รอติดตามกันเลยครับเพราะว่าตอนนี้รออีกแค่คนเดียวครับกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วครับผม เราระหว่างรอครับระหว่างรอพี่น้อง
รออีกคนอีกคู่
นี่ครับ
เที่ยงละมั้ง
อยู่ฝั่งกันอย่างเดียวครับบ่ออยู่ประมาณสัก สามงานกว่าครับสามงานได้อยู่ครับประมาณนี้แหละครับ น้ำก็ไม่รู้นะครับน้ำคิดว่าได้อยู่ประมาณ เม็ดกว่าๆครับ อันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้ระดับน้ำก็กะกะเอาไปเนาะ เป็นปลานิลครับเป็นปลานิล นี่ครับโอ้ ผู้ใหญ่ เมื่อผู้ใหญ่เมืองครับผม <laughs> เออ อ้าวเช็คชื่อแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับแหก่อน <laughs> รุงตุงตังกันอย่างนี้แหละครับผม อ้าว อ้าว โอ้ดิสามสิบโอ้
นะครับเดี๋ยวฟังนะครับเสียตังค์เท่ากันนะครับอย่าเอาเปรียบกันเด้อ
สามสิบผู้จัด เออเสียงดังชัดเจนเหลือเกินนี่ คนอะไรเสียงดังฟังชัดแท้เหลาเออ
เสียตังค์เหมือนกันนะครับอย่าเอาเปรียบกันนะครับ
<laughs> อ่าพี่น้องปลาเดือดแล้วครับตรงกลางปลาเดือดแล้วครับ มาลุ้นกันครับเฮเรกตรงไหน
เอาครับนับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สาม
เออ <laughs> คนอะไรนับขี้โกง นับในใจเบอร์สองจวดเออพี่น้องอ้าว ทำแล้วครับบึ้มบั้มอยู่ครับปืดอ้าว ทางไหนจะลากขึ้นหนากว่ากันครับปลาอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาเอา ปืดดูครับ โอ้น้ำน้ำไม่ลึกนะครับน้ำโอ้เอาแล้วครับตรงนี้ขึ้นก่อนเลย ดูครับ ดูครับโซนนี้ครับโซนนี้โอ้โหบึ้มบั้มบึ้มบั้มแหเกาะกันอีกครับเอาแหเกาะกัน อ้าวโอ้โหทางนี้ครับ เอาเอา โอ้โหโซนนู้นครับโซนนู้นเต็มกันเลยโอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้ดูครับเซลซะเซลซะเอาเหแดงเหแดง เอาหาทางขึ้นโอ้เหเกาะกันเหเกาะกัน ปืดมา
สองคนเลยนะ
เอาพี่น้องดูครับดูครับ เอาเหแดงเหแดง ยังขึ้นไม่ได้ครับ
อ่ะดูเองดูเองดูเอง
ดูครับดูครับ เบิดยังขึ้นไม่ได้โอ้โหเอาดูทางนู้นครับดูทางนู้น อ่าพี่น้องเราลุ้นเหแดงนี่ ยกไม่ขึ้นครับยกไม่ขึ้น ปืดเอาโหยขึ้นแพแล้วครับ มา ขึ้นคนสุดท้ายครับขึ้นโอ้โหซูมยุ่ม
เออช่วยไปช่วยไป
อ่ะ <laughs> เออ
สองคนนะครับสองคนห้ามเกินสองคน
เอา เอาเอาให้ช่วยแล้วครับเมื่อกี้ให้เดียวเดียวที่ช่วยแล้วเอา
ห้ามเกิน
แผลแรกให้ช่วยเลยเอา เกมเปลี่ยนแล้วครับเกมเปลี่ยนปลา ปลาเข้าเยอะเลยต้องให้ช่วยเอา เอาดูครับ ให้ช่วยให้ช่วยเอาเอาสรุป ให้ช่วยคนหนึ่ง อ่านี่ครับ อ่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนกองก็ไม่รู้ครับเดียวไม่เดียวไม่รู้อ่ะ อ่านี่แหละครับ อ่า เอา <laughs> แล้วยังไงต่อครับเมื่อกี้ยังช่วยดีห้ามอีกแล้วเอาเอา เอาก็จะอีลุงตุงตังกันอย่างนี้แหละครับผม เออ จวดอ๋อปลาตื่นไปโซนนู้นครับ ปลาตื่นไปโซนนู้นครับพี่น้อง เอามาดูคนอยู่ใกล้ๆกล้องนี่แหละเป็นยังไงครับ ปลาตื่นกล้องหรือเปล่า
ไปข้าง
เอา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 ได้อยู่ครับ มาไหม มาไหมมันก็ต้องมีมีบ้างเลยนะตื่นจากเขามาหาเราบ้าง อืด อืดนี่ไปอะไรแต่เขาตัวต้องมีบ้างเลยสี่ห้าตัวเอา ครับช่วงกลางๆครับยกขึ้นยกขึ้นเลยครับ อ่าดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เอาโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับจวดเลยพี่น้อง อ่ามีโยครับมีโยครับ อ่าเหแดงใกล้ๆครับเหแดงใกล้ๆโอ้โหขึ้นไปแล้วครับเออเออนู่น ผู้ใหญ่เอาเหมือนเขาหน่อย เออเอา สองตัวพี่น้องเอาอยู่ใกล้ๆกันเอง
ใครอยากได้เบอร์นิ่งปลาตรงให้หัวหานไม่เลือหรอก
ดูครับอ๋อ ช่วยกันครับ ช่วยกันได้แล้วอ่ะ อ่าพี่น้องลุ้นผืนนี้หน่อย ลุ้นผืนนี้หน่อย ปึ๊บปึ๊บเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเม็ดเต็มแหอยู่ครับเม็ดเต็มแหอยู่ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องเออผมเดาไม่ผิดนะ เดาไม่ผิดนะดี เอา เออตัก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 มับเอ้ยระวังมันเสียบนะ <laughs> อ่าลงไปล็อกไว้เลยครับ เอาดูครับโอ้ทางนี้ยังขึ้นอยู่ครับช่วงกลางๆ ช่วงกลางๆยังขึ้นเยอะอยู่ครับ อันนี้จะเดินยากหน่อยครับเพราะว่าคนเยอะครับผม ก็อาศัยการซูมเอาแล้วกันครับผม แหแดงอ้าวไม่เยอะครับสามตัว มาดูโซนนี้หน่อยครับโซนนี้ อ้าวพี่น้องแหแดงแหแดงแหแดง เอาแล้วครับเอาแล้วครับอ่า นี่ครับ เป็นสิบอยู่ครับ โอ้โหอะไรอะไรอย่างนั้น เอาแล้วครับ ไม่ได้เห็นออกสนามนานครับวันนี้มาแบบซูมยูมเลยครับ เอาพี่น้อง อ๋อโดดมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีก มาอีกไหมครับมาอีกไหมครับ มาอีกไหมครับ รอลุ้นครับเอาเหแดงใกล้ๆอย่างนี้ใกล้ๆตรงนี้ ปลาไม่มาทางนี้ครับ ข้างๆตรงนี้ไม่มาเลยครับ เรือโอมีมาอยู่ครับ อึบเอาแล้วครับเอาครับยังเข้าอยู่ครับโอ้ นี่แพ็คคู่แพ็คคู่ อ่าอ่าดูครับยังเข้าอยู่ครับ พี่น้องพาดูปลาหน่อยครับโอ้ยโอ้โห อ๋อ ดูครับ ปลาพี่น้องโอ้โห ตา <laughs> ตาโอ้เอาดูครับพี่น้องโอ้ นี่ ปลาใสสวยมากครับ โอ้ โอ้ไข่เน่ไข่เน่เกือบหลุด อ่านี่ครับ
ตามไปไปจับจับ
เนี่ยดูสายปลานะครับติดมาแต่ละรอบ แน่นครับแน่น ไหนคนได้เยอะเมื่อกี้โอ้โห แอบซุ่มนะแอบซุ่มนะสองรอบแล้วเห็นอยู่
มาผู้เดียวโคโลบุ้ยปลดปลดซอยซ้ำ
เอ อ เออ
วางกล่องซ้ำมาปลดป้านี่
อ่าเดี๋ยววางกล้องแล้วช่วยปลดอ่ะ เอาเราจะพาเดินดูปลาหน่อยครับ นี่ครับโอ้สองกระชังนี่ นี่ สองกระชังแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาพอดีเลยครับโอ้ย
จับจับ เอานะสรยาตมาแล้วครับคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เออ เอาพี่น้องดูครับดูปลาหน่อยหนึ่งฮะได้ปลาหมอแล้วนี่โอ้ได้
โอ้ถูกปลาหมอแล้ว
ได้ปลาหมอพันหนึ่งแล้วครับ อ่า เป็นมันเอาพี่ศรีสวัสดีครับผม โอ้พี่โยนไปไกลแท้เลย
เห็นอะไรเลยเนี่ย
โยนไปไกลแท้อ๋อนิดเดียวได้ลมช่วย <laughs> ได้ลมช่วย เออ ถ้าไม่มีลมนี่ลำบาก
ลง
โยกก็มีโยกมีโยก
มีดึงมีดึง
มีดึงครับเอายายาดูครับปุ๊บปับปุ๊บปับเลยอ๋อ
มีดึงมีดึงนั่นนั่นนั่น
เอาเอาสี่บวกห้าบวกครับผมห้าบวกแน่นอน ดูครับโอ้ยดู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 เอาเอา มาครับใสสวยๆห้าบวกครับ ห้าบวกครับบืบ ห้าไหมครับห้าบวกครับผม <laughs> เออเออเดี๋ยวผมนับไปดูเลยครับหนึ่งสองสามโอ้ยสิบตัวน่ะ สิบตัวครับผมสิบกว่ามั้งดิ
กว่าสิบกว่า
อ่าเดี๋ยวดูครับ เป็นพยานว่ากี่ตัวครับ สองแล้วโอ้โหใส่ปลาพี่น้อง มาตรฐานสากลเมืองไทย <laughs> ต้องมีมาตรฐาน หนึ่ง จะดูครับว่ากี่ตัวแน่นอนใส่แล้วหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวครับทั้งหมดสิบเอ็ดตัว พี่น้องผมเดินยังไปถึงไหนเลยเขาได้เยอะอีกแล้วว้า
เฮ้ยเป็นไงครับ
คือแน่นอนแท้ทีมนี้นี่ ดูครับบับบับ
กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์เก๋อยู่ค่ะส่งขอบประกอบ
โอ้กาฬสินธุ์
นี่นะครับอะไรอะไรก็ถ่าย
นี่นี่
ครับผมโอ้ กี่กี่กิโลครับมาจากนู่นมา
สองร้อย สองร้อย
สองโอ้โหสองร้อยยี่สิบครับพี่น้อง
ได้ปลาประมาณสองร้อยครับ
โอ้พี่สูตรเด็ดอะไรจะไม่ใส่ตะกร้าตะเข่งอย่างงี้
ดูเลยดูเลย
อ้าวพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับมาไกลๆก็อ้าวขอให้มันมานครับสู้ๆครับ ไปกันต่อครับ โอ้ดูโซนนู้นครับดูโซนนู้นปื๊ดนานขึ้นชื่อกัน ดูทีละโซนครับฝั่งละโซน เอาเอาถึงกลางเอาถึงกลาง จูดได้ลมช่วยนิดนึง อ่ะนะครับขึ้นอยู่ครับทางนู้น มาพี่น้อง แหสีสวยครับ เอ้ยจวดนี่ พี่น้องดูปลา ปลาใสสวยมากครับแบบอ้วนๆปอดครึ่งกระบะปูนแล้วครับทางนี้ นี่ครับ สวัสดีครับผม โอ้สวัสดีครับผม โอ้ตาทอนเนี่ยมาเยี่ยมเยียนคนสุรินทร์ผมไปบุรีรัมย์บ่อยแล้วแกเลยมาเยี่ยมสุรินทร์บ้าง ได้กินสุราหรือยังมาสุรินทร์ โอ้ดีแล้วครับดีแล้วครับเป็นคนดีครับไม่ต้องกินครับผม อ๋อ มาเอ้ยมีโยกมีโยก แน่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 หนูครับตอนนั้นเข้าไว้สามครับ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ สองตัว เห็นยกสอง น่าโอ้สามครับผม สามตัวใหญ่ครับ สามตัวสามตัวพี่น้อง อ่า นะครับหนึ่งกะละมังกับหนึ่งเข่ง
ปลานิลครับไม่ใช่ปลาเข็ง
ปลาเข่งเอาปลาดินครับโอเคครับโอ้พี่น้องโดนของเขาไปแล้วหนึ่งดอก
ปลาทูครับปลาทู
เออ มาทางนี้ปลาทูโอ้นี่ปลาทูมีเงี้ยงครับ มีเกล็ด เออปลาทูมีเกล็ดแล้วก็ช่างมาเล็กแท้ โอ้
เขาเรียกว่าปีกระชังเอาปีกระ
โดน
บาดแผล
ชังแตก
นี่ก็ยังแตกเอ้า เอ้าแต่แหแตกไม่แตกไม่รู้ โอ้ทำไมต้องกระโดดเป็นสูตรนี่
ไอ้กล้อง
อ๋อไอ้กล้องกระโดดไว้ก่อน
จะโฆษณาหาแม่ไม้ให้สักหน่อย
ฮะ อ๋อหาไม่ไม่โอเค
เขาจะรู้
จัดไปครับผม อ่าดูก่อนอุตส่าห์กระโดดเป็นยังไง
แม่ไม่ไม่รับแต่ลูกห้ารับ
ไอ้ยา แต่มีแผน ทางนู้นทางนู้นกระโดดเซลซะกันแล้วครับ เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้มีเม็ดอยู่ เอาเอา
ก็ทางนู้นน้ำลึกไปทางนี้น้ำไอ้น้อยมันนอนน้ำหรือเปล่า <laughs> มันลึก
อึบมาแล้วครับอ่า บีนะครับบีนะครับบีนี่คมนะครับบีนะครับบีครับ บีครับ
แต่พอหนูบอกแล้วให้หวานแปลง
บีนะครับผมโอ้ยห้าตัวใหญ่
ล้างโกนก่อน
เออลางก่อนโอ้ดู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 เขาดูดูเขาทางนู้น
วานพร้อมกันอย่างนั้นเลยปลามันยังไม่ทันวิ่ง
เออ เฮียกระโดดปลาเลยตื่นไปเข้าแหเขา ไปแล้วพี่น้องมามามา
เครื่องโวยมาป้องไหม
นี่
นั่น
ดูครับซุ่มยุ่ม
เนี่ย
เจ๋งไง
สวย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 
สวยสวยสวย ดูครับพี่น้องติดกันโอ้ สิบกว่าตัวอยู่ครับ
ยุ่มครับ
โอ้โหกระสอบปุ๋ยแล้ว นี่ครับเขาหวานแหสูตรนี้เลยครับถึงหมัน
สิบหกแปด
สิบหกแปดแปด ได้ที่เดียวเป็นกระสอบ โอ้นี่สูตรหวานแหนะครับสิบหกแปดแปดนี่ดูครับเกินครึ่งกระสอบแล้วครับ
นี่โจ้ยูทูบจ้ะ นี่นี่
เกินครึ่ง
มาพังนี่
โอ้ให้ถ่ายคนรอด้วยอ๋อโอ้โหนี่ครับผม คนรอหา
กี่มัดเลย
คนรอหากินมันเนี่ย เอาพี่น้องฝั่งนี้ครบแล้วเดี๋ยวเราไปเซลซะกับเขาฝั่งนู้นบ้าง อยู่นี่นานเดี๋ยวเขาด่าเอาไปทางนู้นบ้าง
นี่ผลงาน
โอ้ โอ้ เป็นอะไรเนี่ย
ขอโดนบึกนี่แหละ
เอาโดนบึก
ครับต้องเย็บต้องเข้าโรงพยาบาลนี่
โน่โดนปลาทำร้าย
นี่โดนปลาทำร้ายดูนะครับนี่นี่
มันยังไงมันตำไปเลยป่ะครับ
โอ้ นี่ โอ้ยาวนะนี่
โอ้ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมครับ สองสามโล
ก็
สวายหรือบึก
ตัวห้าโลครับ
อ๋อสวายหรือบึก
บึกครับบึกครับ
บึกอ๋อโดนบึกพี่น้องโดน เงี้ยงปลาบึกครับที่บ้านตรม
ครับบ้านตรมเมืองเที่ยวครับ
ที่ พิบัติสี่ร้อยสองร้อย
ลาบในจอในที่รัก
ปลาพี่น้องปลา
ปลาครับปลา
ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับผมพี่น้อง ผมไปดูคนคนหนึ่งครับ อ่า อ่าพี่น้องเรามาดูเสียวานแหนะครับเสียครับผมเสียเสียน้อยครับผมโอ้
เสียน้อยอะไรนะพี่ยัด
เสียน้อยอ๋อเสียน้อยดาตูครับผม โอ้ยดูครับ โอ้
ผมว่าจะไม่มาแล้ว
โอ้แน่เห็นไหม ไม่มาไม่ได้ครับเรื่องปลาไว้ใจเสียครับ
ถ้ามันโม่
ดูครับพี่น้อง
มีอันนึงตุดตา
อยู่ไม่ได้ครับ เรื่องปลาอยู่ไม่ได้เขาเรียกร้อง
เบอร์มันโมตอนแรกเลยเอ้ยแปดสิบกิโลเฮ้ยบอกเนี่ย
อันนี้อันนี้ตามกันมาคนสุดท้ายเขาเลยให้วานทำโทษนัดกันไม่ตรงเวลา มาคนสุดท้ายทำโทษเลยให้วานเลยทีนี้
โตลังนี่
ว่าโซลังพี่น้องสาเขมรวันราคามาแล้วโซ โซไม่ใช่ซอที่สีนะครับโซซอนี่แปลว่าเหนื่อย เหนื่อยล้าซอภาษาเขมร วันนี้คุณซอแล้วหรือยัง
หาเมียให้เสียน้อยหน่อย
ครับผมเสียน้อยยังโสดนะครับผม
ต้องเอาพวกนมใหญ่ๆนะ
ครับผมอ่า
ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองสี่อยากซี่โทรมาครับเสียน้อยกันช่าง
นี่ครับผมเอาเลยนะเดี๋ยวเราอยู่นิ่งๆก่อนตอนนี้ต้องตัดกำลังครับให้ปลดช้าลงนี่ครับพี่น้อง ปรึกษาได้ครับเรื่องเครื่องนวดข้าว ไม่ เครื่องอัดฟางรถเกี่ยวข้าว จัดเลยครับผมอยากต่อเติมส้มอะไรก็ครับโทรหาเลยครับ
ต้องหัวใจคนผมก็รับ
ไอ้ยา อ่าเอาละเด้อพี่น้องรู้สึกปีนี้เขามีอะไรคมๆเยอะ <laughs> เมื่อก่อนยังไม่ค่อยคมเท่านี้นะ <laughs> อ่า เอารอลุ้นครับเดี๋ยวก็จะหว่านแหแตกใหญ่ๆให้ดูครับ แหประจำ ประจำเสียน้อยจะเป็นแหเขียวครับ แหประจำตัวเลยครับโอ้โห โอ้ยเซลนิดเซลหน่อยเข้าอ่อนเออพูดเรื่องสาวๆหน่อยไม่ได้ เอามาพี่น้องเอา ไปจวดนี่ ดูครับ ไปกับเกือบครึ่งกระชังแล้ว อ่ะพี่น้องรอลุ้นครับ พบกับอะไรอะไร อ๋อ
โอ้แหเอาปลาอะไรใหญ่แน่
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับมีจริบ จริบภาษาเขมรแปลว่าเงียบครับ
ตัวเด้อค่าขึ้นแพเขาอ่ะ
เขียนเป็น เขียนเป็นตัวไม่ได้ครับจริบนี่ พูดได้ครับแต่เขียนเป็นตัวออกมาไม่ได้ จริบแปลว่าเงียบครับ มาพี่น้อง เสียน้อยสักอย่างครับคนเรียกปลาได้ครับ คนเรียกปลาได้ครับ <laughs> มีการมองมองแล้วทำนานเละละเละละเออนี่ ห้าตัวครับ เออ เห็นไหมคนเรียกปลาครับ คนเรียกปลาได้พี่น้อง เอา
จอมอยู่ของ
เอามาเซลเสียน้อยแค่นี้ครับเดี๋ยววานแหไม่เตก <laughs> อ๋อ โอ้อยากให้เซลทุกวันโอ้เดี๋ยวกลับมาไหม <laughs> โอ้เอา
มันมัน
มันมันนู่มันหนึ่งตัว เห็นไหมพี่น้องเขาอยากให้มาอยากให้เซลอีกกลับมาคืนเลยครับดู <laughs> ยังได้อีกโอ้ยอย่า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  ระวังครับระวังเดี๋ยวมันล่วง ตัวใหญ่ๆพี่น้องนะ
เดี๋ยวผมจะเอาไปทำปลาส้มนะครับนี่
นะไปทำปลาส้มนะครับตราพ่อสันตินะครับผม
ปลาส้มพ่อสันติด้วย กินทันทีขี้ทันขวัญ
เออ
กินสองสามวันตายทันที
นั่นแหละครับตายทันทีเลยผมชอบมากเออรักใครชอบใครเอาปลาส้ม พ่อสันติไปฝากเขานะครับผมตายทันที <laughs> แต่ด้วยรักและหวังดีครับเออ
อะไรเหลือหลาย
อะไรเหลืออะไร ปลาเหลือคนตายก่อน <laughs> เออ เอาเอาอยู่น้องปลดไปเดี๋ยวไปทางนี้ต่อครับจะครบรอบแล้วจะครบรอบแล้ว มามาครับนี่นี่หนึ่งกระชังหนึ่งกระชัง
โอ้ย
โอ้ย
ไหนเบียร์อยู่ไหน
อันไหนเบียร์คนสุรินทร์ไม่กินเบียร์กินแต่เหล้า
แต่ที่ ได้รอบไปสองตัวพี่
เอาเอาเอา โอ้นี่
ซุมยุมครับซุมยุมครับสรยาน
สุมยุมสุมยุม
เมืองเกลือ
ทีมงานสายลิด
สายลิ้นเมืองเกลือครับ
<laughs> สี่ตัวเลยครับโอ้ อ้าวพี่น้องทีมงานจากเอ่อลำไปมาศครับอ่าคิดเลยว่ากว่าจะออก <laughs> เอออ้าวปลาหายไปไหน อ๋อขึ้นแล้ว ปลาหายขึ้นไปบนรถแล้วครับ ทยอยหลายรอบแล้วครับอ๋อ นี่อันนี้มีปลาไหมข้างใน ไอ้ยา พี่น้องแง้มพอแง้มแง้มพอครับอ่าเต็มแล้วครับ
มือหนึ่งถอนตัวแล้วครับให้มือสองลงทีหนึ่งครับวันนี้ครับ
เออ โอ้มือหนึ่งถอนตัวอ๋อคืออ๋อคือมีมือเดียว
ถอนตัวไม่ไหวครับ นะครับมือเดียว
อ๋อ โอ้อ๋อผู้ใหญ่
โอ้ย
อ๋อผู้ใหญ่เป็นยังไง
เนี่ยแค่เนี้ย
แค่นี้
ครับ
เอ้ย
โอ้ยคนเดียวเลย
คนเดียวอ่ะวันนี้ตัวช่วยไปไหนหมด
ไม่มีครับ ติดงาน
อันนี้บุกเดียวครับติดงานบุกเดียวบุกเดียวครับผม อ่าพี่น้องจะครบรอบแล้วครับจะครบรอบแล้วครับ อ่า เดินรอบหนึ่งก็เหนื่อยเหมือนกันครับ โอ้นี่ปลาคลุกโคลน นี่ครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เสียเวลาทั้งหมดแต่สวัสดีผมเนี่ย <laughs> เออ เป็นงานเสน่ห์ครับ
ไปถ่ายดู
เฮ้ยนี่ครับ <laughs> โอ้นู่นวานเอาวานเอาทุนครับโดนทุน อ่าพี่น้องครบรอบแล้วครับ พักก่อน เอาละครับทยอยทยอยขนแล้วครับทยอยขนไปแล้วครับผมพี่น้อง ทยอยขึ้นไปแล้วครับ ปลาตัวสวยมากครับ ครบหนึ่งรอบแล้วครับพักเหนื่อยก่อนพี่น้อง
นี่นะที่ตู้ไอ้แต่สนานเลยแต่แต่ มัดเลย
อันนี้อันนี้วานไม่ค่อยเตะครับดี อยู่ใกล้กล้องแล้วตื่น
ไม่มันแตกแต่มันมันเจอแต่สนานอย่างนี้มันก็จบเลย
แหก็มีส่วนครับแหบางทีปลาไม่ค่อยเข้าเนาะก็ไม่ค่อยอยู่
นั่นเลย ไม่ค่อยอยู่เลย
บางคนโดนเยอะนะครับแต่ว่าปลาแหไม่ค่อยอันนี้
ไม่ค่อย
ใช่ครับแหมีผลด้วยนะครับ
อืม
เอามาดูโอ้ตาโอ้ตาต้องทยอยครับ
บาท
<laughs> ต้องทยอยยกไม่ขึ้น
ยอย เบิดเบิดเบิด
โอ้
เบิดจบแบบจบมันรู้จี
ย เอาพี่น้องไม่ธรรมดาครับเจ็ดสิบได้อยู่มั้งครับนี่เจ็ดแปดสิบ
เบิด ตอนที่วางเจ็ดสิบห้าสิบ
ไม่อยู่หรอกตาปลาตัวใหญ่จน
ไซโล
ไม่ได้ไซโลเลยครับไซเก้าขีดไซโล
นี่นะ
เออ
อยู่หกมวยมันบางดี
ตัวนี้หกสิบหกสิบถึงเจ็ดสิบเอาว่าเจ็ดสิบบวกอ่ะ
หน้าทองอยู่ทองมุดเจหก
โอ้อุตาบอกใส่ให้โอ้นี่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  อ้าพี่น้อง สงสัยสงสัยผมถ่ายแล้วตากดดันอะไรหรือเปล่า เออ พอแล้วตาสองตัวพอ
สาม
โอ้ขอบคุณครับผม
ครับ
โอ้พี่น้องนี่ สองคนยกไม่ไหวโอ้
โอ้
มาเป็นกระบะปูนเลย โอ้โอ้โอ้ เอาเริ่มแบกแข่งกันแล้วโอ้
อ่าสำหรับจับจับจับโยมือด่าท้องเนาะ
เต้เต้พอให้บ้านนี้ขอบคุณครับอ่า เอาตาตาอึดเออตาต้องทยอย อันนี้ก็เบรกทางนู้นก็เบรกเอา สายเบรกมีแต่สายเบรก ตาเบรกไปรอบหนึ่งแล้วครับยังเหลืออีกครับ อ๋อพี่น้องรอลุ้นปลาครับรอลุ้นปลาแต่คุยไปคุยมาบอกเดี๋ยวจะแถมปลาให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง โอ้ดีครับเดี๋ยวจะแถมปลาให้อีกหนึ่งตัวครับโอ้ ปึ๊บเอา ขอบคุณครับผม นี่ครับ ผมจ้องตั้งแต่แหแรกแล้วนี่ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อผิดแหผิดบอก็จะมา <laughs> เออ บาทสองบาทแรกนี่อุดเต็มเลยพี่น้อง
แตกว่าแตกกูว่าว่าแตกหรือมั้ง
เอ้ย จวดนี่ แรงเยอะ วันนี้แรงเยอะหวานแหแตกดีครับหวานไกลด้วย ติดมา
บ่เนี่ยใจ
เฮ้ย เออนี่ นี่มาผู้เดียวปลดผู้เดียวด้วยนี่
มากเองไม่ใช่เมียเองไปกดนะ
อ่า อันนี้อันนี้คือซ่อนไว้ใช่ไหมนี่ <laughs> พี่น้องสอง
เดี๋ยวทำนี่แหละ
สองสามเหแรกครับกระสอบปุ๋ยเลยดิอ่ามีสองกระชังครับ หนึ่งกระชังหนึ่งกระสอบปุ๋ยอ่า นี่นานๆครับได้ออกงานทีมัวแต่กรีดยาง <laughs> ใช่ไหม
คนปลาเป็นคนปลา
เออนี่ครับพี่น้องสายจวดครับแบกถือไปเลยครับสายจวด
เหยื่อตกปลา ไฮเทค
อ๋อ
อันนี้อมพี่สองถุงเลยใช่ไหมเนี่ยกลับบ้านกลับบ้านกลั่บบ้านเจ้ากลับบ้านกลับบ้านได้ขอได้เจ้ากลับบ้านแล้ว
ใช เออนานๆออกทีนี่ไม่ธรรมดาเด้อเก็บแรงมาเยอะ เก็บแรงมาเยอะโอ้พี่น้องโอ้หามเกลี้ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงก่อนกลัวตก เอา พี่น้องนี่ นี่ไม่ธรรมดาครับสี่คนแบกนะครับผม <laughs> สี่คนแบกแล้วครับผมมาทั้งปลาทั้งแพครับผม เออ อ่า นะครับทางนู้นก็แบกกันเรื่อยๆอยู่ครับทยอยแบกกันขึ้นแล้วครับ นะพี่น้อง อันนี้มีการถกเถียงกันนิดนึงครับเมื่อกี้ครับระหว่างแปดสิบกับเก้าสิบ
นี่แหละครับขนมสุรินทร์
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวเอานี่ครับเอามาสองบาท มาสองบาทดิ
ครับสองบาทครับ
เอากาฬสินธุ์
สองกระชังหมด
มาสอง เอาแล้วครับ
สูสี
เออสูสีสูสี
เอาเอา เอาเอ้ย
อ้าว
ไม่เล่นทางไหนวะนี่เอาเอา เอาเล่นกันไว้เรียบร้อยแล้วเราเป็นลัง
ไม่ผมคิดว่า
กระชังเดียว
อย่างเดียว
โอ้ อันนี้สองครับ อันนี้หนึ่ง มีการบอกว่าเขาบอกว่าทางนี้เยอะกว่า อันนี้เอาขึ้นมามีสองกระชังครับ
ยอมยอมแบะแล้วต่อยี่สิบโลยอมแบะมันแล้วเนาะ
เอ อ
บอกว่าเสียห้าร้อย
เออ สูสีสูสีครับ
บอกแล้วยี่สิบแล้วยี่สิบไหม ไอ้ผมเล่นกันทางนี้นะ
ผู้เล่นแข่งนี้
เอา
มา
ยี่สิบเนี่ย
อ่าให้
ให้ยี่สิบ
ประมาณ
ให้เขาตัดสินกันเองพี่น้อง
ฟังก่อนลบไม่เกินสามโลเอา
ฟังก่อนกระชังนี่ต่อยี่สิบโล
อ่า
นั่นโอ้ย
เอาตากลับมาแล้วครับเอาไปรอบหนึ่งเอาตาตาต้องทยอยครับตาต้องทยอย แต่ไม่ทยอยยกไม่ไหวตาบอกงั้นอ่าดูครับ พี่น้องเอา ทยอยกลับกันแล้วครับ ก็ได้มากได้น้อยอ่ะมีสลับสลับกันอยู่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับอ่ะก็ยังตามเก็บอยู่ครับตามเก็บอยู่ ก็ ขอบคุณสำหรับของฝากนะครับจาก เอฟ ซี นะครับจากคนรู้จักกันพี่น้องนะฝากปลานิลไปกินนี่ นะครับ นะเดี๋ยวรอติดตามบ่อต่อไปครับผม จะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบัตรประมาณเท่าไหร่ก็รอติดตามครับคลิปนี้ เอามาฝากกันแค่นี้แหละครับผมปลาใสสวยมากพี่น้อง